ไม่อยากจะคิดสงสาร ไม่อยากจะคิดสงสาร มาเห็นสาวจันทร์นั่งซึม
รอไม่ได้ครับ
เบื่อหน่ายผู้คน ตัวตนคนเช่นไร
เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว
ซ่อนเร้นปิดบัง จนบางครั้งอยู่อย่างอ่อนไหว
หาเพื่อนก่อนนะทุกคน
ใจ
เราจะได้ฆ่า Ronin กัน
ไปถึงไหน
แต่เพื่อนไม่อยู่กับเราแล้วตอนนี้ทุกคน เฮ้ย โอ้ เกือบไปแล้ว โอ้โถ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  โอ้โถโถ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ไม่ เฮ้ย จะหยอกล้อกับเขา แต่เราตายจริง โอ้ไม่ ไม่
Biar pintar koplok. Kemana kau? Kemana kau? Sini kau, bah. Slow, slow dulu, slow, slow. Kita amanin dulu garis merahnya. Slow. Alamak, anjay, udah nyampe sini dah, bos. Belajar. Ah, ah.
Kalah cepat aing bos. Gemes aing. Dia punya item, speed juga sama asem.
อุ้ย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 โอ้อ๋อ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 อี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 ไอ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 สอ
เลยอยากจะมีแฟนตุ๊ดตาลาลุดตาลาลุดรอตูดเอาใจเก่งดีตาลาลีตาลาลี
Eh, Roni balik. <laughs> Kak Shima dah cakap. <laughs> Izu, itu, Izu. <laughs> Kak Shima dah cakap. <laughs> Dia akan datang balik. Yang betul dah Roni ni. Itu Izu, warna hijau tu Roni. <laughs> Dia tu eh.
You know I'm gonna get.
มาใหม่
เลยไงไม่ต้องป่วนกัน
มันก็ไม่สนุก ใช่ไหม
เฮ้ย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 โอ้ยเออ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 
ถึงโรนี้
เอ้ย เอ้ยอย่า
สายป่วน
ต่อก่อนไปลุงนายเล่นกับเด็กน้อยแตกอีก
Ronin นั่นน่ะลุงเล่นกับ Ronin นั่นน่ะ เอ้ย อ๋อวันนี้ Ronin เขามาช่วยขุนใช่ไหม
โบนี่
อ้าว
โบนี่มา
วันนี้ Ronin มาอย่าช่วยอย่าเรียกว่า ช่วยขุนเลย
มาป่วน
มาเอาคลิปติ้งดีกว่า
อ๋อ
อ๋อ
มันจะได้ดูไม่แบบไอ้นี่ไง เขามี หาคลิปอ่ะ
ดูคนบางคนที่มาอ้อม
<laughs>
คนบางคนนี่
ลงโดน Ronin กัด โดนจริงๆด้วย
ว่า บอกแล้วไม่มีคุณห้าคุณ
น้องสุ ลุงเสียคลิปแล้วเสียคลิปเต็มๆเลย
บอกแล้วว่าอย่าไปเล่นกับมัน
<laughs> โอ้ยหลงหัวมาไม่ทันอ่ะ
Ronin อ่ะมี
เต็มๆเลย
คือ speed ไม่ได้แล้วครับ speed เท่ากับตาย แล้วก็มีตัวเล็กซะด้วย โอ้โหบัล Ronin 76 Ronin นะฮะ เข้าไปนี่ตายไหมเนี่ย อุ้ยหางมาแล้วด้วยอ่ะ หางเรามาแล้วด้วยอ่ะแม่งไม่ไปไม่ได้ด้วยอ่ะ เรียบร้อย Ronin จุนจ้านจริงๆเลยนะครับ